เรือนร่างดังโบยบิน หวานถวิลซุกกลิ่นไอ พลิ้วแผ่วสะท้านไหว ไหลลากผ่านซ่านอารมณ์ ซุกชิดณแนบกาย ระริกไฟผสานสม ประทุมหวานบิดเบียดดม ช่างสุขสม ภิรมย์ใจ นิชากรไม่ปล่อยให้เวลาล่วงผ่านโดยเปล่าประโยชน์ เธอเรียกร้องสิ่งที่ขาดหายโดยอีกฝ่ายก็ยินยอม มัลลิกาคืนความสุขให้ด้วยหัวใจที่อิ่มเอมเช่นกัน อ่อยเอี้ยวช่างออดอ้อน ระริกร่อนทั่วสรรพาง กอดก่ายจนรุ่งสาง ฟ้ากระจ่าง ส่างอรุณ เอี้ยม เอี้ยมตื่น นิชากรใช้นิ้วสะกิดแขนคนที่นอนซุกหน้ากับอกเธอเบาๆ มีคนมาเคาะประตูแน่ ช่างสิ ไม่เปิดเดี๋ยวก็เลิกเคาะเอง งั้นฉันลุกไปเปิดนะ อย่านะ เธอพูดพลางยื่นหน้าเข้ามาจุ๊บแก้มอีกฝ่าย ก่อนจะบิดขี้เกียจเล็กน้อย เธอใช้นิ้วจุปากเป็นสัญลักษณ์ไม่ให้นิชากรพูด ทำไม คุณอย่าถามได้ไหม มัลลิกาพูดจบ เธอก็ดึงผ้าห่มนวมมาคลุมศีรษะให้หญิงสาว ก่อนจะจับชุดนอนที่กองอยู่ปลายเตียงมาสวมใส่ พี่เกือบพังประตูเข้าไปแล้วนะเนี่ย ทำไมมาเปิดช้าจัง เสียงบ่นของพี่สาว เมื่อประตูแง้มออก มัลลิกายืนเอาแขนค้ำประตูไว้ข้างหนึ่ง เหมือนกันไม่ให้อีกฝ่ายเข้าห้อง พี่ไฮมีธุระอะไรแต่เช้าคะ มัลลินี เลตามองน้องสาว ก่อนจะเอียงตัวชะโงกมองเข้าไปในห้อง ซ่อนอะไร อะไรของพี่ไอซ์ พี่ถามว่าซ่อนอะไรไว้ ไม่มี ไม่จริง มัลลินีก้มมองชุดนอนของมัลลิกา ก่อนจะขำออกมาเบาๆ รีบมากหรือไงฮะ ใส่เสื้อกลับด้าน มัลลิการีบก้มมองตัวเอง ตกใจทำตาโต แต่ก็ทำหน้ามึนๆเฉยๆไป ก่อนจะเบนความสนใจไปเรื่องอื่น แล้วพี่ไอซ์มีธุระอะไร ปกติไม่เคยมาเคาะห้องน้องนี่ Happy Birthday จ้ะน้องรัก มาลินีเอียงหน้ามาหอมแก้มน้องสาวด้วยความรัก ขอบคุณนะคะ มีอะไรอีกไหม น้องจะนอนต่อ เมื่อคืนมัวทำอะไร ถึงไม่รู้จักกลับจากนอน มาริกายกมือเกาหัวตัวเองเบาๆเพื่อแก้เก้อ ก่อนจะส่งยิ้มบางๆให้พี่สาว พร้อมค่อยๆปิดประตู เสียงล็อกประตูทำให้มาลินียิ้มก่อนจะเดินกลับห้องตัวเองไป หญิงสาวเดินมาล้มตัวลงนอนข้างๆคนที่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มนุ่มอีกครั้ง ก่อนที่มือเรียวจะคว้าเธอมากอด ดึงตัวเข้าใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน สุขสันต์วันเกิดนะ นิชากรพูดพร้อมจุมพิตที่แก้มเนียนด้วยความอ่อนโยน ขอบคุณค่ะ คุณได้ยินเหรอคะ อืม ฉันมีอะไรจะให้ ให้อะไรคะ ให้ความสุขเธอไง เธอพูดกระซิบข้างๆหู จนมาริกาขนลุกซู่ในคราเดียวกัน นิชากรพลิกร่างตัวเองที่ไร้ซึ่งสิ่งสวมใส่ขึ้นด้านบนอย่างรวดเร็ว ก่อนจะยิ้มหวานเปิดทาง มัลลิกาผู้ใจแตก กระชับอ้อมแขน พร้อมยื่นดวงหน้าเข้าหาริมฝีปากนุ่มด้วยความถวิลแววหวานวาบหวามไหว วิวสวงพลาย ไหวหวาดหวั่น ซ่อนแอบ อ้อยอิงอัน กระซิกสัน สั่นทรวงใน อกแนบ แอบอิดออด พลิกกายกอด พลอดสั่นไหว อิงแอบ แนบเหน็บใน เนื้อนางนุ่ม อุ่มอุราอาภรณ์ถูกเบี่ยงมากองลงตรงพื้น ก่อนจะมีเสียงเรียกร้องให้อีกฝ่ายเร่งจังหวะให้ทันใจ นิชากร โอนอ่อนผ่อนตามด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขที่ล้นปลี มัลลิกาปล่อยตัวปล่อยใจยากที่จะหักห้ามในครานี้ ปล่อยทิ้งแม้ความอายไร้สิ้นแม้เดียงสา โหยหาอย่างเร่าร้อน ชอนชัยเหมือนไร้สติ มัลลิกาเปลี่ยนสถานะ กลายมาเป็นคนยื่นความสิเนหาให้อีกฝ่าย อย่างไร้ซึ่งประสบการณ์ แต่เปี่ยมไปด้วยความตั้งใจ จนอีกฝ่าย สลานหวานด้วยรสแห่งรักที่ยากจะลืมเลือน มือไวไกวแกว่งกอด เรียวนิ้วสอด ลอดใยเกี่ยว ซุกซ่อนผ่อนกลีบเกลียว ปากคดเคี้ยว เลี้ยวซอกซอน ชุ่มหนำอย่างฉ่ำลิ้น ละอองกลิ่นทวินกลุ่น โอนอ่อนผ่อนละมุน ซุกกายอุ่น หนุนเนินพลาง พอได้แล้วค่ะ มัลลิการีบเอ่ยเมื่อมือเรียวของอีกฝ่ายเริ่มปีนป่ายอีกครั้ง เสียงเคาะประตูทำเอาสองสาวหยุดนิ่ง จ้องหน้ากันพร้อมเงียบฟังเสียง คุณหลบไปก่อน เดี๋ยวฉันมา มัลลิกาลงจากเตียงหยิบชุดนอนมาใส่อีกครั้ง ด้วยความรีบร้อน เมื่อเสียงเคาะประตูดังรัวๆ จะเคาะอะไรนักหนา มัลลิกาบ่นพร้อมเปิดประตู แต่ก็ต้องสะดุ้ง เมื่อคนที่เคาะคือบิดา ซึ่งยืนทำหน้านิ่ง พร้อมมารดาและพี่สาวที่ยืนขนาบข้าง ทำไมไม่ลงไปทานข้าว มัวทำอะไรอยู่ เสียงอันทรงพลัง เอ่ยถามทำเอามัลลิกาเสียงอ่อยลงทันที เออ เอี้ยม เอี้ยมขอโทษค่ะ คือ สุขสันต์วันเกิดนะลูก ผู้เป็นมารดารีบเปลี่ยนประโยคการสนทนา เหมือนหาทางออกให้บุตรสาว มัลลิกายิ้มกว้างก่อนจะเข้าสวมกอดผู้เป็นมารดา ขอบคุณค่ะแม่ หนูรักแม่นะ มัลลินีสะกิดแขนน้องสาวเบาๆ ก่อนจะเหล่ตามองกางเกงนอนขาสั้นที่เธอใส่ พร้อมตำหนิอย่างไม่จริงจังนัก จะรีบอะไรกันนักหนา เมื่อเช้าก็ทีหนึ่งละ ใส่เสื้อกลับด้าน พอตอนนี้ใส่กางเกงเอาตะเข็บออกมาซะงั้น เป็นเอามากนะน้องพี่ มีอะไรจะบอกพ่อไหม โจนาธานเอ่ยถามด้วยใบหน้าที่เอาจริง ไม่มีค่ะ อย่ามาโกหกพ่อพ่อไม่ชอบ นายเสือเล่าให้พ่อฟังหมดแล้ว ก็เอียมไม่ได้โกหกนี่นา ก็แค่พูดไม่หมดก็เท่านั้น เอียมแค่ลักพาตัวลูกสาวเสี่ยวิบูลย์มา มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย หยุดแก้ตัวเดี๋ยวนี้ ลักพาตัวมันคดีอาญานะลูก มันคือเรื่องใหญ่ แล้วมีเหตุผลอะไรที่ลูกต้องทำแบบนั้น ก็เอียมแค่เป็นห่วงคุณนี้ มันอันตรายถ้าเขายังอยู่บ้าน แล้วลูกทำไมไม่บอกเขาไปตามตรง ก็ทีเขายังลักพาตัวเอี้ยมไปขังไว้ตั้งคืนหนึ่ง เอี้ยมยังไม่เอาเรื่อง อะไรนะ โจนาธานทำเสียงดุพร้อมสายตาที่เกรี้ยวกราด เมื่อได้ยินประโยคที่บุตรสาวเอ่ย มัลลิการีบยกมือปิดปากตัวเองที่เผลอพูดความจริงออกไป นิชากรได้ฟังทุกประโยคการสนทนา เธอรีบเอ่ยปากขึ้น หนูผิดเองค่ะ หนูยอมรับผิดทุกอย่าง ถ้าคุณลุงจะจับหนูเข้าคุกหนูก็ยอม นิชากรพูดขณะนั่งอยู่บนเตียง พร้อมมือที่จับผ้าห่มที่คลุมเรือนร่างไว้ โจนาธานดันประตูให้เปิด ก่อนจะใช้สายตา ฟาดคนที่ก้มหน้าด้วยความสำนึก แต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วลงไปคุยกันข้างล่าง โจนาธานพูดพลางหันหลังกลับ รั้งแขนภรรยาให้เดินตาม มาลินีพูดทิ้งท้ายก่อนจะวิ่งตามบิดาลงไป เรื่องใหญ่แล้วยายตัวแสบ มัลลิกาปิดประตูด้วยใบหน้าเศร้า ก่อนจะเดินเข้ามาสวมกอดนิชากรด้วยความเห็นใจ คุณนี้คะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอี้ยมจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ เอี้ยมรักคุณนะ นิชากรแอบยิ้มด้วยความดีใจ อืม ฉันไม่กลัวพ่อเธอหรอก ต่อให้ฆ่าฉันให้ตายฉันก็ยอม ไม่เอาสิคะ คุณอย่าพูดแบบนี้ คุณพ่อถึงจะเป็นคนดุ และเป็นคนเอาจริงก็ตาม ท่านคงไม่ทำร้ายคนที่ลูกท่านรักหรอก มัลลิกาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ก่อนที่นิชากรจะลูบหัวเธอเบาๆด้วยความเอ็นดู ปล่อยฉันได้แล้ว เดี๋ยวคุณลุงจะรอนาน มัลลิกาคลายอ้อมแขน พลางใช้มือประคองใบหน้าหญิงสาว เอี้ยมภูมิใจที่ได้รักคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะรักเอี้ยมหรือไม่ก็ตาม ด้วยใจหวงทั้งห่วง ดุจจะร่วงพวงไม้ไหว สถานทุกกิ่งใบ ด้วยเปลวไฟไร้อาทร วอนขอสายลมโบก พัดกันโชก เปลวแรงไหว นำห่างจากภายใน ปลิวสลายในสายลม พ่อ พูดดีๆกับลูกนะ ลูกคงไม่ตั้งใจจะโกหกเรา ใช่ค่ะพ่อ พ่อจ๋า อย่าทำโทษน้องนะคะ ไอซ์สงสารน้อง น้องเศร้าเพราะคิดถึงคนรักมาหลายวันแล้ว ไอซ์ดูออก ถึงน้องจะทำอะไรแผลงๆไปบ้างก็ช่างเถอะ มัลลินีพูดเสริมผู้เป็นมารดา หวังเพียงบิดาจะยกโทษให้คนทั้งสอง โจนาธานนิ่งเงียบใช้ความคิด ก่อนที่นิชากรจะเดินมาทรุดตัวลงนั่ง พร้อมก้มลงกราบ กราบสองสามีภรรยาที่นั่งอยู่บนโซฟาหรู อย่างสำนึก หนูกราบขอโทษคุณลุงคุณป้าจริงๆค่ะ หนูไม่ตั้งใจจะทำร้ายเอี้ยม หนูแค่ทำไปเพราะความโกรธ นิชากรพูดพร้อมน้ำตาที่คลอเบ้า มัลลิกาที่นั่งอยู่ข้างๆ ก้มลงกราบเช่นกัน ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงพูดปนเสียงสะอื้นขอความเห็นใจ พ่อคะ ตั้งแต่จำความได้ เอี้ยมขออะไรพ่อ พ่อก็ไม่เคยขัด ครั้งนี้ เอี้ยมอยากขอพ่ออีกสักครั้ง ถ้ามันเป็นการขอครั้งสุดท้ายเอี้ยมก็ยอม ลูกจะขออะไร โจนาธานพูดด้วยเสียงเข้ม ยกโทษให้คุณนี้ได้ไหมคะพ่อ อย่าถือโทษ และอย่าทำให้ครอบครัวของคุณนี้เดือดร้อน ก็ได้ พ่อจะไม่ทำโทษ และจะถือว่าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น ถ้าลูกของพ่อยอมเลิกยุ่งเกี่ยวกับหนูนี้ คำพูดของบิดา เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอก มัลลิกา น้ำตาไหลอาบสองแก้ม ก่อนจะหันมาประสานสายตากับนิชากรด้วยความปวดใจ นิชากรหันมาเผชิญหน้ากับโจนาธานด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยหยาดน้ำตา คุณลุงคะ ตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยขออะไรใครแม้สักครั้งเดียว ความรักหนูก็ไม่เคยร้องขอ แต่ครั้งนี้จะเป็นการขอครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต หนูขอโอกาสแก้ตัวสักครั้งได้ไหมคะ หนูรักเอี้ยม หนูยอมทุกอย่าง ขอแค่คุณลุงเปิดโอกาสให้เราได้คบกัน ถ้าคุณลุงยอม หนูจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เอี้ยมมีความสุข แต่ถ้าคุณลุงไม่ยอม หนูก็เคารพในการตัดสินใจ หนูจะออกจากชีวิตเอี้ยมโดยเร็วที่สุด ไม่มีแม้คำตอบรับ หรือแม้แต่คำปฏิเสธจากโจนาธาน มีเพียงสายตาเรียบเฉยและเย็นชา มัลลิกาหันมาสวมกอดนิชากรด้วยความอาลัย พร้อมเสียงสะอื้นร่ำไห้ โปรดเถิดใจเธอจ๋าอย่าได้โศก โปรดหยุดโลกความเศร้าให้จางหาย โปรดเก็บรักครั้งนี้อย่าได้คลาย โปรดทำลายความทุกข์ด้วยสุขแทน โอ้คนดีที่รักก่อนจะจาก น้ำตาพรากสองแก้มไม่รู้หาย ก่อนที่กอดอบอุ่นจะจากกาย ก่อนเก็บใจนี้ไว้ใต้ทรงจำ เสียงสะอื้นสั่งลาในคราจาก เหมือนดังพรากห่างอกโบยผกผิน น้ำตานองไหลอาบรดหยาดริน ดังจะสิ้นตรงหน้าชีวาวาย ผู้เป็นมารดา น้ำตาคลอกับภาพที่เห็นตรงหน้า แต่เธอก็เคารพในการตัดสินใจของสามี โดยไม่ปริปากโต้แย้ง ถึงลูกสาวอันเป็นที่รักจะเจ็บปวดมากเพียงใดก็ตาม ส่วนมัลลินีก็ได้แต่ส่งสายตาขอความเห็นใจ โดยตัดพ้อผู้เป็นบิดาด้วยสายตาเช่นกัน นิชากรผละออกจากอ้อมกอด ก่อนจะขยับตัวขึ้นยืน มองไปยังใบหน้าคนรักด้วยความอาวรณ์ มัลลิกาวิงวอนด้วยสายตา เมื่อรู้ว่าคนตรงหน้ากำลังจะจากไป นิชากรพนมมือกลางอก ก่อนจะก้มลาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา หนูลานะคะ มัลลิกาโผล่เข้ากอดขานิชากรด้วยความปวดร้าว นิชากรแก้มือหญิงสาวด้วยน้ำตาที่ร่วงหยดลงพื้นเช่นกัน ปล่อยนี้เถอะ นี้รักเอี้ยมนะคะ ไม่นานหรอก เอี้ยมก็จะลืม แล้วเอี้ยมจะกลับมาเป็นเอี้ยมคนเดิมที่สดใส ดูแลตัวเองดีๆนะ นิชากรเดินออกจากห้องโถง ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งยากจะอธิบาย เดี๋ยว โจนาธานรั้งนิชากรด้วยน้ำเสียงเข้ม หนูนี่จะรีบไปไหน ไม่รอฟังคำตอบจากการร้องขอก่อนหรือ ไหนบอกว่ารักลูกสาวลุง ทำไมถึงยอมแพ้ง่ายดายขนาดนี้ล่ะ มัลลิกาปาดน้ำตาพร้อมรอยยิ้มแห่งความสุข ถึงบิดาจะไม่ทันเอ่ยปากบอกอนุญาต แต่ประโยคที่กล่าวทำให้เธอรู้ความหมายโดยทันที เธอโผเข้ากอดผู้เป็นบิดาด้วยความดีใจ นิชากรรีบหันกลับก่อนจะนั่งพับเพียบ ก้มลงกราบกับพื้นต่อหน้าโจนาธานและกมลวรรณ หนูขอบคุณคุณลุงกับคุณป้าที่ให้ความเมตตาและให้โอกาส กมลวรรณลูบหัวนิชากรด้วยความเอ็นดู มัลลิกาผละออกจากอ้อมกอดของบิดา ก่อนจะหันมายิ้มหวานให้นิชากร ลืมความเจ็บปวดโดยสิ้น ฟ้าที่มืดกลับสว่างกระจ่างฟ้า ฟ้ามีตากลับแลเห็นกระจ่างใส ฟ้าแค่แกล้งกลับกลอกฟ้าหลอกใจ ฟ้าไม่เคยผลักไสฟ้าใจดี ขึ้นไปล้างหน้าล้างตาแล้วค่ำนี้ลงมาทานข้าว พร้อมหน้าพร้อมตากันนะลูก โจนาธานเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม อย่ามัวแต่บอกรักจนลืมทานข้าวเที่ยงล่ะ มัลลินีเอ่ยแซวน้องสาว ทั้งที่ดวงหน้ายังคงมีร่องรอยและคราบน้ำตาของความสงสาร พี่อย่ามาแขวะน้อง ทำยังกับตัวเองไม่เคย โจนาธานชำเลืองตามองมัลลินีอย่างตำหนิ ก่อนที่มัลลิกาจะแก้ตัวแทนพี่สาว เอียมแค่แซวเล่นค่ะพ่อ พี่ไอซ์รักนวลสงวนตัวจะตาย กะว่าจะให้บวชชีสักพรรษา มัลลิกาหันมาขำให้พี่สาว ก่อนที่บิดาจะส่ายหัวให้เบาๆ ด้วยความไร้สาระของเธอ ความรักและความอบอุ่นของครอบครัวไม่เคยจางหาย ไม่ว่าเธอจะทำผิดอะไร ครอบครัวก็ให้อภัยเสมอ สองสาวยังคงกอดก่ายกันอยู่บนเตียงนุ่มโดยไม่สนใจเวลาที่ล่วงเลย เอี่ยมคะ พรุ่งนี้ไปส่งนี้กลับบ้านนะ ไม่ เอี่ยมไม่ให้คุณกลับ มีเหตุผลหน่อยสิ นี่มีธุระและมีหน้าที่ที่ต้องทำนะ หน้าที่อะไรกัน คุณนี้ไม่ดูข่าวที่เขาประกาศหรือไง หยุดเชื้อเพื่อชาติ นโยบายหยุดอยู่บ้านเพื่อลดเชื้อ เงินทองก็พอมี นั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านสักสองสามเดือน คงไม่อดตายมั้งคะ มัลลิกา เอ่ยด้วยใบหน้าและน้ำเสียงที่ออดอ้อน นะ นะคะ เสื้อผ้าเดี๋ยวเอี้ยมสั่งให้น้าเสือไปเก็บมาให้ ไม่ได้ เราจะทำแบบนั้นได้ยังไง น้าเสือก็เหมือนญาติผู้ใหญ่คนนึง เอางี้ พรุ่งนี้เอี้ยมไปเก็บเสื้อผ้ากับนี้ไหม นี้จะพาเอี้ยมไปบ้านใหญ่ ไปกราบอากงกับอาม่าด้วยเลย แหม จะเอาว่าที่หลานสะใภ้ไปเปิดตัวว่างั้น มัลลิกา ทำหน้ายิ้ม ก่อนที่นิชากรจะหมั่นเคี้ยวด้วยการกัดไปที่ติ่งหูเบาๆ มัลลิกาสนองตอบด้วยการดันอกแนบชิดสะกิดห้วงอารมณ์อีกฝ่ายให้คุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้ง เอี้ยม บ่ายสามแล้วนะ แล้วไง เหลือเวลาตั้งสามชั่วโมง พูดจบ นิชากรก็ปิดปากนุ่มด้วยปากอุ่นที่ฉาไปด้วยความหวานปานน้ำผึ้ง ชื่นรัก อรชร ย่าจะถอนผ่อนลีลา เลี้ยวลดสิเนหา เริงร่าท้าอนง ซั่วทรงองค์เอวอ่อน ดุจเกสรร่อนผสม ว่าหวามตามสายลม กอดกายห่ม ถมทับใจ